ทำบุญเด้อพี่น้องเด้
สวัสดีครับพี่น้องยินดีต้อนรับเข้า
จ้า
อทำบุญร้อนบ่
สู่ช่องช่างศิษย์ลำเพลิน Official นะครับ
ฮ้อนบ่
เออฮ้อน
อดเอาอดเอามวนน้ำแก่งมือนี่
เออดีแล้วฮ้อน
อ้าว สวัสดีพี่น้องอยู่ต่างประเทศนะเด้อ
เอากำลังไล่สดนี่
อ่ากำลังไลฟ์สด
โอ้พี่น้องกำลังดูไลฟ์ชมไลฟ์สดทั่วโลกจ้า
จาก ร้อยแปดสิบประเทศทั่วโลกมาเลย
เอาโลกเรามีร้อยแปดสิบประเทศเหรอ
ใช่
มีกี่จังหวัดล่ะครับ
มียโสธรอุบลราชธานีโคราชจังหวัดเลยบ้าหมายถึงว่าประเทศแต่ละประเทศเหมือนประเทศไทยนี่
อ๋อ
ร้อยแปดสิบที่ว่าสามร้อยประเทศมาสร้างเดียวเนี่ยไม่อยู่นักกูเนี่ย
เอาถามเป็นความรู้
มันไม่ร่วงอ่ะ มันไม่ร่วงเหรอ
มาหอดตั้งแต่วีตะเวนพี่น้องเอ้ยคนเต็มเดินลานวัด
โอ้ยเต็มตอนบุญบังไฟบุญใหญ่
ยังดียังมีเวลาไปหาพระอาจารย์เพิ่น
ไปหาเด็ดพระกับพระคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครู
เราใจดีดีก็
บารมีหลายหลาย
ที่แรกว่าจะไปขอพรเล่า
แล้วว่าจะไหนวะเนี่ย
แล้วว่าพรหมดแล้วโยมเอ้ยยังจะมีทีน
หลวงพ่อพระครูสุวรรณไงนะ
พี่น้องอยู่ทางนอกรีบเข้ามาเด้อ
จ้า
รีบรีบเข้ามานี่คนจัดเขาไม่เข้าใจเรื่องจัดงาน
บอกทีมงานสอบเบียร์นะบอกทีมงานสอบเบียร์
คันแม่นคอยเป็นซอบเบียร์คอยก็เห็นจังสิได้
เอาพอเห็นจังสี่เห็นจังไหน
คอยก็เก็บบัตร
ว่าจี
คอยจะปล่อยคนเข้ามาให้เบิดมีเท่าใดเข้ามาเลย
มันสิได้หยังสั่งวัดสั่งว่าจี
ได้อยู่หันละ
สิได้มองไหน
เอาขาออกเก็บเอาตัว
โอ้ก็เก็บเข่าเก็บออก
เออพันอะไรไปพันสามร้อยก็เก็บไว้เดียนเข้ามาแล้วแม่นบ่ออกไปเฮ็ดจังไดน้องแม่เนาะ
ทีมงานบีทีพาม่วนนี่เพิ่นโปร่งใสสะอาดบอกข้าวบอกข้าวพี่น้องเขาต้องการเที่ยวงาน
อืม นั่นแหละคนก็หลายหลายปีนี่
อ่า
บ้านนี้พ่อค้าแม่ขายบัด
ได้ยัง
ดีใจน้ำเด้อ
ดีใจยัง
กสิขายของดีแล้วเออ
ขายของดีแต่ที่ข่อยเบิ่งเมาแต่แต่แห่บังไฟมัดพุ่นน่ะข่อยย่านลูกชิ้นเน่าอยู่มื้อนี่เอาย่านบอก
ขายของไม่ได้อะ
ว่า
เอาคนหลายปานนี้มันจะขายไม่ได้เอาจังที่เอาสูตรไม่ใช่มอดไปใช้เด้อ
เอาบอกพี่น้องข้างนอกข้างในซะนะ
พ่อค้าแม่ขายเอ้ยเจ้าพ่ต้องมายืนขาแข็งเบิดขึ้นป่านนี้
เฮ็ดจังไดบัดเดี๋ยว
เขียนไปติดเลยทุกร้านเลย
เขียนว่าจังได
ลงทานขันพ่อบดว่าเตะปากนี่หมอดเลยไป
จะคือสิหูดีเนี่ย
กูนี่แล้วขอแถววันหมู่
จำพ่อฟังท่านตักน้ำกับบ่ท่าน
นี่
หลายอย่าง
จังที่แหละพี่น้องเอ้ยบ้านเฮา
จ้ะ
มันลาแล้วตอนนี้เริ่มจะลงเขาลงหน้ากันแล้วตอนเนี้ย
วานเข่าบ้านน้ำแล้ว
กำลังวานเขา
จ้ะ
ตัววานแล้วไปหลาน
เนี่ยบ่เออกลับไปนี่ยังสิไปวัดแล้ว
เตี้ย
จ้ะแล้วก็
หลายไร่ไปไหน
ก็บ่หลายดอกยี่สิบสามสิบไร่นี่แหละ
วานไปหันละฝนตกก็ตกช่างแม่มันแล้วแต่มันสิตกว่าตกได้ฝนก็ได้
บ่ตกก็ได้บุญบังไฟมือนี่ท่านรองผู้ว่าว่าถวายพญาแถน
นี่แหละผู้ขอก็ขอฝนน่ะ
เออ
ผู้ห้ามว่าให้ตกก็อย่าตก
เอาสิความมือนี้หามมือนี้มือหมอลำหมอลำ
บ่เด้
ฝนหมอลำเก็บห่านขึ้นรถไปเท่เลยแบบที่เดี๋ยวว่าว่า
มันอ่อนมากเลยเด่น เอาจังสิซะ พี่น้องจังหวัดเลยเพิ่นก็อยากฟังล่ำ ง่ายก็อยากฟังล่ำคนสาเดินทางโคราช
โอ้อยากฟังลำสาวน้อยเพชรกับมาลำครับมือนี้ครับแต่ว่าช่วงนี้เป็นช่วงคอนเสิร์ตครับ
เออ ว่าเป็นอย่างเราเอามาลำหมด
โดนโดนยังไม่ยามพี่ยามน้องนะครับฤดูกาลหนึ่งเลยจังไหนมาเนี่ยเอา
ลำเลย
ลำเลยจะได้คอนเสิร์ตกันแล้ว
เราพูดจะเปิดผ้าม่านกั้งเห็นคนนั่งเราต้องลำ
ผู้ใดมาเย็ด
โอ้ย คือบอกมีคนงาม คือมีแต่ผู้เท่าเท่าแท้
เท่าผิดแม่มึงว่า ออกมาแล้วเมื่อกี้คนนั้นคนนี้ว่าเท่าว่าแก่
ผู้สาวไปใส่เบิดบ้านนี่คือมีแต่ผู้เฒ่าแนว
โอ้ยผู้สาวก็มีแต่ผู้งามๆก็ว่าในย่องเขาเป็นแหน่มึงเป็นไผกันผู้ใดเอาไว้ให้มึง
พันบ
ฮะ กูเห็นแต่หมอลำคณะเอื้อละเอาของหมอลำไปกวนหมอลำอันนี้มึงพี่บ้ามากวนกู
พระเอกคอยได้นั่นไหม
พระเอก
เออ
คอยออกมาหาถามพี่ถามน้องคอยพี่น้องคอยมาหลายบ่
นี่แม่ยกข้างนี้ติ้
โอ ยพระเอกระดับนี้เนาะ
โอ้ยกูว่าเธอนะเอิญหามึงรู้คำว่ามีพี่มีน้อง
อ้าวพี่น้องนะอ่านอยู่ใส่นะอ่านขอเสียงหน่อย เล่นควายอยู่ใส่เล่นควายขอเสียงหน่อย ดอแดงอยู่ใส่ดอแดงขอเสียงหน่อยเร็ว ฝากว่าไปหาพี่น้องบ้านแรงควายเลยเด้
ฝากว่าจังไหน
อย่างเนี่ยมารับหยาเบิ่งแต่บ้านเพิ่นหลาย
ฝากมึงดิ โอ้เขาจะจ้างอยู่ได้น่ะ
จ้างอยู่บ่
เออมึงกักลูกพ่อมึงน่ะ
พอดีเห็นสัญญาต่อเลย
อุ้ยงานอะไร
เก็บดูแม่มึง
โอ้ย
มึงเป็นไผมาแต่ไหนกัน ฮะ
พระเอกไฟพระเอกไฟ
เบิ่งสุดเลยแม่
พระเอกจะได้มาเท่าตายแม่มาแท้
เขาพี่แม่มึงนะ
แน่ ฟังง่าย เด็กหนุ่มจากจังหวัดกาฬสินธุ์ถิ่นผู้ไทย
กาฬสินธุ์
ถิ่นผู้ไทยเด้ง
มีภาษาถิ่นเป็นของเจ้าของไม่คือโคราชเนี่ยสวัสดีเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องบ้านไกลบ้านไกล
นั่นขันพี่น้องเมืองเลยก็มีสำเนียงเป็นของเพิ่น
พี่น้องเมืองเลยเพิ่นก็มีสำเนียงของเพิ่น
เพิ่นมาจังไหน
เพิ่นก็สิมาขึ้นแนว
หัวส้นทางนี้ขันพี่น้องทางผู้ไทยเดี๋ยวบัดนี้เอา
ผู้ไทย
เออ
สวัสดีเด้อพี่น้องทางเมืองเลยอยู่สิเลยอยู่สิเลย พี่น้องบ้านเธอบ้านเธออยู่สิเลอเนาะเนาะ
แม่หยังมันเกิดบ้านเกิด
บ้านไก่บ้านไก่
แม่หยังอยู่ซีเลอร์
สิเลอนี่อยู่ซ้ายอยู่ซ้าย
โอ้ เอาถามเพราะเป็นความรู้นะครับผมคนสารคามขอนแก่นร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์ทางพุ่นคือกันนะครับอ่าบักทุเรียนเสียคือกันว่าเอาอันใหญ่นะบักทุเรียนมันเจ้าเด็
ภาษาผู้ไทย อ๋อ บอก เออ
บักแข้ง
มะเขือพวง
โอเค
บักคือเครือ
มะเขือเทศ
ก็คือคือ
กล้วย
กล้วย
โกย
โอ้ยระบาด
เกิดบ่คือกันเนาะ
คือ
เอาสมมติว่าจะสิเดียว
เดี๋ยวเลย
อ่า ตัดต้นกล้วย เอายางกล้วยมาท่าหัวเขา ยางกล้วยย่อยโยดโยด โคราช
ตัดต้นโกยเอาอย่างโกย
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว ว้าย
ไม่ยัง
โอ้ยนี่ของกูแหละ
เอากูลุยสวนมึงละบ่
โอ้
กูบ่ล้อมหัวไว้แน่ ตัดต้นกล้วยเอาหยางกล้วยมาทาหัวเข่าหยางกล้วยย่อยโป๊กโป๊ก
เอาย่อยโยดโยดไหม
บ้านกูเรียกโป๊กโป๊กเลยมันเรียกกูคนโบราณ
ตัดต้นโกย เอาอย่างโกย มาท่าหัวโกย
เฮ้ย นี่ยังยังที่มาเลย มาถึงท่านกูเลยแต่ออกมาเพื่อน มึงมาให้เกียรติพี่เกียรติน้องพี่น้องมึงเลยแล้วมึงมาเบาจะสิจะได้หนาหันเนี่ยฮะ
นี่เขาเกณฑ์เอาเลย
มึงมาเบาจะได้ค่อยๆค่อยๆอยู่หนาหัน
เขาฟังภาษาค่อยไม่ออกว่าเด็ก
เดี๋ยว
ภาษายังมันออกมาจากปากกัน
เจ้าเขาไว้ดีเด้ตัดต้นกล้วยเอายางกล้วยมาท่าหัวเข่าเนี่ยหัวเข่าเนี่ยแม่
เออ
บ้านคอยเอินหัวโคย
หัวเข่าเนี่ยนะ
แม่
ลองว่าลองร่วมมึงดู
ตัดต้นโกย เอาอย่างโกย มาทาหัวโคย อย่างโกยยอโยดโยด
สมพออย่างนั้นนะแม่กูลงจากรถทัวร์อยู่บขสเมืองเลยกูรู้สึกเจ็บหัวโคย เจ็บหัวโคย
โอ้ไปตัวจีบทั่วแดนเว้ย
เอาว่าต้องจีบแรงยังไงเอาตึกจีบเป็นหมอลำไม่ดีบอก
มาแล้วครับ
พี่น้องขอบคุณนะครับ
เท่ากับศิลำมวนที่ละเนาะ
ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชม
ลำมวนให้ยายฟังเลยเด้อ
อยากฟังล่ำแม่นบอก
ชมแล้วกดไลค์กดแชร์ครับพี่น้องฮะสำหรับคลิปนี้
ต่อไปครับเออ
กูว่าเท่ากันนี่พ่อแม่มันมาอยู่หรอก
สวัสดีจ้า
เอาละ